สามสามสาม
ฮะ
สามสามสาม
โอ้สามสามสาม
สามสามสาม
โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ มาตาม แนวทางปู่ฤาษี เนาะงวดที่ผ่านมา ศูนย์เก้าห้า
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมปสิทธิเตโหนตุสัพพทาชยชยอิติปิโสภะคะวาอะระหังนะโมพุทธายะ ปะทะวีคงคาพระภูมิคามามิหัง สาธุสาธุสาธุด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนอ ข้าพเจ้าบ่ได้ลบหลู่ดูถูก บ่ได้ลบชาติประมาทคุณใดๆทั้งสิ้น โดยคุณทานคุณศีลคุณภาวนาคุณแผ่เมตตา คุณของพระอรหันต์คุณของครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้ข้าเนอ ขอให้เข้ามา สู่ยังดวงจิตดวงใจดวงธรรมของข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ก็ข้าเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ ภริตวานเมตังสเมตตาภทันตาอวิคิตจิตตปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปกริสิกรตเต จันดริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนคาหาเนเกหาวัตุมหิเกเตภุมาจยันตุ เทวาชรทลวิสเมยขกันทปนากาติทันตาสันติเกยัง มุนิรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรยัมปทันตา ขอเชิญเนอเจ้าปู่เจ้าป่าเจ้าเข้าเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าทุ่งเจ้าท่า ที่อยู่ณสถานแห่งนี้ก็ดีข้าพเจ้าบ่เคยมารบ หลู่ดูถูกเนอ บัดนี้มากับมหาเฮงผู้นำพา ผู้ข้าเป็นสะพานบุญเนอ ขอให้จงมาเปิดดวงจิตดวงใจดวงธรรมให้เห็น เลขผาและนาทีถ้ารู้จักก็ขอมาแจ้งข่าว เวขยันตังสันตังวิกังคะเรเอคัจฉาหิโอกาเสติทาหิทัตถมามะมา อย่าให้เหนื่อยหลายเด้อปู่ เอออย่าให้ลำบากหลาย เออลูกหลานก็มีกิเลสก็ลำบากละบึนบักบึนบก ทุกทุกยากยากหาเช้ากินค่ำตะเกียกตะกายครับ แค้นอัตคัดขัดสนเงินทองนี่แล้วปู่เอ้ย อาศัยปู่หูแก้วตาทิพย์ถ้ามีจริงก็มาบอกจริงเนอะ เลขออกวันที่วันที่สองวันศุกร์เนี่ย
ที่สอง อ่าวันศุกร์ที่สอง
วันศุกร์ที่สอง
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ฟังชัดๆเนอะ เออบ่แม่นหกแปดเนอะปู่
อืม
อ่ามันบ่ได้ออกแล้วหกแปดนี่
อืม
ยังมาย้ำว่าหกแปดหกแปดมันบ่แม่นอ่า
อืม
มาเด้อมาเด้อ
อืม
อืม มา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  มา พุทธนิมิตังทิกวานาตังนะโมพุทธายะอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังทิกวานาตังนะโมพุทธายะอิทธิฤทธิ
อย่างเนาะปู อืม อ๋อ อืม โอ้ภูมิเจ้าที่ ว้าวลูกมาขอโชคขอหมานนะปูเด้อ อ่า อ่า ลูกมาขอโชคขอหมานฝาก เอฟ ซี เพิ่น อ่า เอาสามตัวตรงๆนะปู อ่าขอสามตัวตรงๆ มามาเทียแรก อ่า ลูกหลาน กับ เอฟ ซี ให้เพิ่นได้โชคได้หมานใส่ปีใหม่ปู่ สาม อืม ว่าสันนอกปูนอกบาดเลย สาม แปด ศูนย์ โอ้ สาม แปด ศูนย์ โอ้ อ๋อ อืม เหลือสองตัวแล้วปูบานนี่ หืม ให้แค่นี้ โอ้ สามแปดศูนย์เนาะปูเนาะ อ้าว สามแปดศูนย์อย่าลืม ตัดเอา อ่าขอเอามาตรงๆนะปูเด้อ อ้าวพี่น้อง สามแปดศูนย์ อ่า ไปแล้ว โอ้ เป็นสัตว์นอกบ้านนี่ ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งข้างคุณต้นบานโอ้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง อ่า อืม
นี่แหละ
ฮะ
แล้วว่าสามนั่นน่ะ
อ๋อ
แล้วว่าอยู่นี่ก็สามคนแล้วว่า
อยู่นี่ก็สามคน
อืม
ว่าย ที่ว่าสามมาสั่น
เออนี่แหละ
อืม อืม
สามสามสาม
ฮะ
สามสามสาม
โอ้สามสามสาม
สามสามสาม
โอ้ ฮะที่วางสันมาบาทเลย
มีสามคนสามคน
อ่า
สามสามสามเหมือนกัน
โอ้ อ้าว จะไม่มีสามสามจะบอก
มีสามคนสามสามสามเหมือนกันื
อ มพี่น้องเอ้ยบาทดิ สามคน สามสามสาม อืม
บักสามมดทั้งสามคนเขานั่นน่ะ
โอ้ ตองสาม
ก็มันมีสามคนเนี่ยก็บักสามมดนะบักแรกก็บักสาม
อ่า
บักสองก็บักสาม
อ่า
บักสามก็สามนี่คือเก่าเนาะบักสาม
โอ้
บักสามเอาโหลดบักสาม
บักสาม
บักสามสามคนบักสามหมด
อืม เอา บักสามพี่น้องสามสามสาม สามตัวเลยบ่ปุ้ย
สามเหรอสาม
อืม อ่ะ ว้าย ว่าแปลกแค่ระบาดนะเลขปีใหม่ อืม มีสามคน
อืม
สามสามสาม
อืมสามสามสาม
โอ้ อ่า
ก็สามสามสาม
อ่า
แล้วก็สามแปดสามศูนย์ก็จบแล้วด้วยนะ
โอ้
สามสามสาม สามแปดสามศูนย์ แปดศูนย์
อืม
มันมีสาม
อ่า
ยังไงก็มีสาม
อืม อืม พี่น้องเอ้ย
เออยก
เบิ่งดูบาทดิปู
ยกให้มันหนักๆอย่างนี้นะเออ
ฮะ
ยกให้มันหนักๆอย่างนี้เออนี่แหละนี่
ฮะ อ่า โอ้ ของแท้ได้บ่ปู
โอ้ อย่าว่าของแท้
เฮ้
อืม
ไปไหน
เอามาบวกกันก็จะเป็นเก้าคือเก่าเนาะ
เอา
โอ้ นั่น
เนี่ย
บ่ มันบวกกันก็เป็นเก้ากำลังเก้าพระเกตใหญ่สูง
เออ
ดีสามสามนี่เออ
เออ
ก็เหมือนกับว่าดีดีดีนะอืม
โอ้ทางว่ากันที่บ่สามสามเก้ารถถึงที่สามสามสามถึงดิ
นี่นะอืม
อ้าว
ถูกละนี่บาทนี่เออ
อ่ะ
แต่ว่ามันจะมีขายบ่
เอาสามเก้าไว้จักหน่อยบ่ปู
สามสามสามบวกก็ได้สามเก้าคือเก่า
อ้าว
เออบ่บ่ต้องเขียนหรอกเว่าให้เขาฟังอย่างนี้ก็ได้เออโอ
อ่ะ เอา เพิ่นสิ้บ่เห็นเพิ่นสิบ่
นี่นะ มันมีแต่สามสามนะจะเอาสามอะไรบัดเนี่ยเออ
เอ อ
อืม
เอายกระบาดปูเอ้ย เอาให้ได้สามสามสามก็เอา
เอาเออ
เออ
โอ้เขาจะว่าบ่หลายบ่บ่หลายเนาะ
หลายแล้ว เอาใครที่
อืม
อ่าปูเพิ่นซื้อออกมาสิล่ะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าเพิ่นเขียนให้สามแปดศูนย์ อ่าแต่ว่ามาซื้อออกมาก็ว่าสามสามสาม อ่ากันไว้สามเก้าอะไรแล้วพี่น้องสามแปดศูนย์ก็ตัดเอา อ่า
เอามักตัวไหนก็ซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อ
เออ
ตัวเออ แต่บ่ซื้อบ่ถูกด้วยบัดนี่
คันบ่ซื้อบ่ถือ
อืมบ่ถูกอีกคือเก่า หนาวอีกคือเก่านะเออ
<laughs> คันซื้อตั้งสิถือติ
มันบ่ เออถ้าซื้อนี่เออโอ้
อืม เนี่ย
ซื้อโหลดนะ
เอา ซื้อรถติ
ซื้อโหลด
เอาให้โชคให้
บ่ต้องถามหรอก ฝันดีบ่ก็บ่ต้องถาม
บ่ต้องถาม
อืม เป็นแต่ได้เงินบ่ก็บ่ต้องถาม
เออ
อืม
โอ้ย
รีบซื้อซะเดี๋ยวมันจะบ่มีซื้อ
โอ้ อ้าวสั่นละพี่น้อง
เอาโชคดีโชคดีโชคดี
อืมอ่า
คืนต้นปีหกเก้านี่เนี่ยอืม
เออ อ่าส่งมา